สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอก Official นะครับ มื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวสิพามาอ่า มาดูแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอ่าสุรินทร์นะครับ นี่คือ ทะเลสาบ ทะเลสาบทุ่งกุลานะครับ พี่น้องนี่นะครับ อยู่ด้านหลังผมเลยนะครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ ค่อนข้างสิคึกคัก คึกคักพอประมาณนะครับ เด็กน้อยวัยรุ่นเด็กน้อยนักเรียนก็หลายนะครับมื้อนี้ผู้บ่าวผู้สาวเป็นมื้อ ช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วยนะครับ ก็เลยสินำพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศทะเลสาบทุ่งกุลาของเฮานะครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่ามันคึกคัก ส่ำใด ร้านค้าร้านขาย มากมายหลายส่ำใดนะดนแล้วครับดนเติบแล้วผมบ่ได้มานะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้อง เดินเลาะเบิ่งกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับ ครับนี่ก็จะเป็นทางเขานะครับทางเขาจะเข้าได้สองทางครับพี่น้อง ที่เข้าเข้ามามันจะเป็นทาง เข้าทางหมู่บ้านนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นเนี่ยครับจะริมริมคลองมาพี่น้อง ริมคลองริมทุ่งนามานะครับนี่คือ ทะเลสาบทุ่งกุลานะครับ นี่นะครับ ฮักแท้ทะเลสาบทุ่งกุลานี่ป้ายป้าย สัญลักษณ์หน้า สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับผม พาพี่น้องย่างนำไปเบิ่ง ข้างในกันครับ นี่ครับ วัยรุ่นก็ขี่รถ ซุนเซียนซุนเซียนผู้บ่าวผู้สาวก็เต็มครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับพาพี่น้องมาเบิ่งวันอาทิตย์ สิบอกว่ามื้อนี้มีด่านนะครับ <laughs> ด่านรอบๆเลยครับ ด่านรอบ โอ้ลัดหลายทางเลยครับกำลังตั้งเลยน่าจะจับคนเมาจับอาวุธแล้วครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตั้งด่านเต็มเลยครับ นี่จะเป็น ถนน เลาะริมริมฝั่งไปนะครับ ริมฝั่งไปเนี่ยจะเป็น ที่จอดรถแล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำห้องในครับอยู่ทางนี้ครับ เดินลงมานะครับ จากป้ายฮักแท้ทะเลสาบทุ่งกุลาเดินลงมาก็จะเป็น เป็นแพครับพี่น้อง แพแต่ละเจ้า โอ้หลายครับพี่น้อง นี่จะเป็นแพเป็นร้านค้าร้านขายนะครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสองสิบ่ายสามนะครับ คนก็เริ่มลงไปอยู่พุ่นละอยู่ในน้ำครับมันเริ่มร้อนนะครับ ข้างบนมันร้อน นี่นะครับ นี่คือช่วงเริ่มต้นนะครับ เป็นแพ เพียบนะครับชั่วโมงละร้อยครับ น่าจะชั่วโมงละร้อยแหละแล้วแต่แพใหญ่แพน้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เสื้อ ชูชีพแล้วก็ห่วงยางนะครับ ใครที่มีห่วงยางก็ เอาห่วงยางมาด้วยนะครับส่วนใครที่มีห่วงยางส่วนตัวก็ไม่เป็นไรครับ โดดน้ำไม่จมครับ นี่ครับ มีเป็ดปั่นนะครับ เป็ดที่นี่ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ในแพก็จะมีเสียงเพลงเสียงอย่าง ผู้คนนั่งรับประทานอาหารนะครับ มีเครื่องดื่มบริการมากมายครับ ทั้งแอลกอฮอล์ทั้งไม่แอลกอฮอล์นะครับ ล็อกนี้เป็นมันมันจะเป็นทั้งกลางนะพี่น้อง ตรงนี้มันจะเป็นทั้งกลางเป็น เป็นเตียงนั่งคือกันครับ เป็นที่นั่งเหมือนกันนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแพ ส่วน ล็อกนี้ก็จะเป็น ที่นั่งเหมือนกันเตียงนั่งเหมือนกันส่วน ด้านนี้นะครับ จะเป็นร้านค้าของแต่ละแพนะครับ ร้านค้าของแต่ละแพ เจ้าของร้านค้าเจ้าของเตียงนั่งล็อกกลางนี่ครับเป็นเจ้าของแพคือกันนะครับ นี่นะครับ เสียผู้สาวหลายนะครับ วันอาทิตย์ นี่จะมีจุดคัดกรองด้วยนะครับ คัดกรองโควิด สิบเก้า นะครับ นี่มีคนละครึ่งนะครับป้ายคนละครึ่งร้านนี้มี บริการคนละครึ่งด้วยนะครับ ไปย่างไปต่อครับพี่น้อง วัยรุ่นหลายครับมื้อนี้ เพราะเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์แล้วก็ นา ลูกค้าก็จะเป็นช่วงมาแต่กรุงเทพหลายครับเพราะว่าเป็นตรุษจีนนำโอ้ เจอเพลงอีกแล้วครับท่าน เพื่อชีวิต ขายได้บุนี่ ช่างเถอะ นี่นะครับมีเสื้อผ้า เสื้อผ้าขายก็มีนะครับพี่น้อง ผู้ใดเล่นน้ำเปียก ขับรถเบื่อบ่ได้ก็มีเสื้อผ้าขายพร้อมนะครับ นี่จะเป็นวัยรุ่นน้องๆนะครับ น้องๆวัยรุ่น วันนี้บ่ได้ไปโรงเรียนครับ ปิดโรงเรียนนะครับ ก็สิ รวมตัวกันมาเที่ยวนะครับขี่มอเตอร์ไซค์มาบ้านไกลบ้านไกล มาเป็นแก๊งมาเป็นคู่นะครับ ผู้บ่าวผู้สาวเนาะ ไปครับมื้อนี้วัยรุ่นนะครับ ข้างนั้นก็จะเป็น ข้างล่างก็จะเป็นแพคือกันนะครับ แพกัลยา นี่นะครับ ก็จะเป็นแพยาวไปเลยครับจะไปเบิ่ง ตรงที่เขาเล่นน้ำกัน นี่ครับ เหลี่ยมตาบ่พี่น้อง นี่หลากหลายอาชีพครับ ลอตเตอรี่ก็มีครับ ช่วงนี้ลอตเตอรี่ฟีเวอร์ครับอาชีพขายลอตเตอรี่ โอ้ไกลครับยาวยาวไปสุดพู้นพุ่นละครับ สุดป่าพุ่น ทะเลสาบทุ่งกุลานะครับ อำเภอชุมพลพี่น้อง ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลก็ ถือโอกาส แวะมาเที่ยวมานั่ง ดื่มนั่งรับประทานอาหารกันได้นะครับ ช่วงเทศกาลก็สิ ก็สิคึกคักแน่ครับเทศกาลแน่เสาร์อาทิตย์แน่แล้วก็หน้าร้อนหน้าแล้งจังซี่ครับ เพราะว่าคนเราก็สิมาหาหม้องเย็นเนาะ หาหม้อง นั่งรับประทานอาหารเย็นๆกันนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ร้านขายเสื้อผ้าครับ ขายเสื้อผ้าก็มี ผู้กำลังมาก็มีผู้กลับแล้วก็มีนะครับ นี่นะครับอีกกลุ่มหนึ่งน้องๆวัยรุ่นนะครับ น้องๆวัยรุ่นนักเรียน นักศึกษา หลายครับมื้อนี้วันอาทิตย์ เป็นคู่ก็มีเป็นกลุ่มเป็นชั้นเป็นห้องเรียนมีก็มีนะครับ ชวนกันมาเที่ยว ส่วนตัวขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวกันนะครับ คนละคนกัน เจอด่านครับเจอด่านเมื่อกี้ผมเห็นขี่รถเอ่อ เลาะไปน้ำ ข้ามหน้าอยู่ เพราะว่าด่านเจ้าหน้าที่ตำรวจดักซ้ายดักขวาเลยครับ เขาบ่รู้ว่าเพิ่นดักจับหยังแล้วเนาะ ผู้บ่ฮู้เห็นตำรวจมาต่างด่านกันลบไว้ก่อนแล้วครับผมก็ยังลบครับ จักมีความผิดบ่มีความผิดแต่ว่าลบครับ นี่ จะมีเสื้อชูชีพกันทุกทุกแพนะครับ โอ้ยาวนะครับย่างหอบ เสื้อชูชีพร้านค้า ผมมาปีที่แล้วร้านค้าบ่ทันหลายปานนี้เลยครับ มาปีนี้หลายคัก นี้ สะพานรวมพลัง สาขาเจ็ด นี่ครับผู้บ่าวผู้สาว นี่แบบญาติพี่น้องแบบครอบครัวมานั่งรับประทานอาหารนะครับ แรงๆ นี่จะเป็นอีกกลุ่มนะครับน้องๆวัยรุ่นนะครับ ผู้บ่าวผู้สาวกับทอกระเทยก็มีเบิดบ่อยากครับ มาหาครูทั้งนี้ก็ได้พี่น้อง นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นแค่นี้ก็จะเป็นครอบครัวนะครับมาแบบครอบครัวแหละครับ นอนเปล อันนี้ก็จะเป็นแก๊งวัยรุ่นนะครับเป็นแก๊ง มีถ้าพูดสิมี เจ็ตสกีลาก ลากอย่างนั้น บานาน่าโบ๊ทก็มีครับพี่น้อง บานาน่าโบ๊ท เจ็ตสกีลากหยังเอิ้นอิหยังนะโซฟาบ่ แบบโซฟาก็มีครับ ผมเคยถามอ่า ทีมงานเนี่ย ทีมงานลากเจ็ตสกีทีมงาน ลากโซฟาเพิ่นว่าเพิ่นมาแต่โคราชมาเนี่ยครับ มาลากอยู่พี่นะครับ โอ้ยังอีกยาวครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับแพร่ขยายไปเรื่อยแต่ละปีนะครับ เอาละครับพี่น้องผมย่างบ่ฮอดดอก <laughs> เหลือหลาย ส่ำนี้เนาะ ขอบคุณพี่น้องนะครับ พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลมีโอกาสมาเที่ยวกันได้มานั่งรับประทานอาหารกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามาได้รับชมคลิปนี้นะครับขอความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปครับ เอาไว้ส่ำนี้ลาไปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับขอบคุณครับ